ค่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราอีกแล้วนะคะวันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2563 แล้วนะคะวันนี้เราก็มาเจอกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะไฮไลท์ของเราในคลิปนี้นะก็มาแบบแพ็คคู่เหมือนเดิมนะคะก็คือแนวทางของหนุ่มสวนยางนะคะแล้วก็แนวทางของคู่เงินคู่ทองนะคะเรามาเริ่มกันที่แนวทางของเจ้านี้กันก่อนนะคะ แนวทางของหนุ่มสวนยางนะคะเจ้านี้สำหรับงวดที่แล้วนั้นนะคะไม่เข้านะถ้าใครตามอยู่นะคะก็ตามนะคะก็ลองดูนะคะว่างวดนี้จะมาไหมนะคะสำหรับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นี้นะคะให้แนวทางล่างมานะคะหนุ่มสวนยางนะ แนวทางล่างตรงๆนะคะก็จะมี23 25 63 65 69นะคะ27 29 89 90 แล้วก็ 97 นะคะทั้งหมด 10 หางนะคะเป็นแนวทางล่างตรงๆนะคะสามารถที่จะเจ้านี้นะคะ เท่าที่จำได้นะสามารถที่จะมาได้บนล่างนะคะ แต่ว่าเป็นแนวทางล่างใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะคู่เงินคู่ทองนะคะเจ้านี้ก็ให้มานะคะ สองหางเหมือนเดิมนะคะก็จะมี61กับ28นะคะระวังเป็น91ด้วยนะคะระวังด้วยนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คนคอนหวันนะคะให้มานะคะสำหรับคนที่ชอบวิ่งนะคะให้วิ่งบน1กับ7แล้วก็ให้วิ่งล่าง5นะคะส่วน3ตัวนะคะก็จะมี349แล้วก็781นะส่วนแนวทาง2ตัวบนล่างนะคะก็จะมี51 52 57 59นะคะ71 81 65แล้วก็68นะคะเน้น2ตัวอยู่ที่52 71 81แล้วก็68นะ ส่วน52 71 81 68แล้วก็49นี้นะคะเป็นแนวทางที่ เจ้าของข้อมูลชอบนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะถ้าใครตามแนวทางของคนคอนหวันอยู่นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของ คนคอหวยนะคะเจ้านี้สำหรับแนวทางที่เป็น3ตัวยังไม่ออกมานะ แนวทางที่เป็น2ตัวออกมาก่อนนะคะ สำหรับงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2563 นี้นะคะก็ให้แนวทางเด่นบนมานะคะ ให้แนวทางเด่นบนมานะ เด่นบน4รอง6นะคะถ้าใครที่ชอบวิ่งก็ให้วิ่ง4รอง6นะแล้วค่ะก็ให้2ตัวมานะคะก็จะมี46 43 45 86 63 85 26 23 25 56แล้วก็47นะคะ เน้น 2 ตัวอยู่ที่ 4 6 6 3 2 5 แล้วก็ 5 6 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือว่า เลข 2 ตัวนะคะ เจ้านี้เข้าบ่อยใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับงวดที่แล้วนั้นไม่เข้าเนาะ ใช่ไหม เพราะว่าเรานำเสนออยู่งวดที่แล้วนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ ให้มาเจ้านี้คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมคะ เราก็นำเสนอบ้างถ้าเจอนะคะเจ้านี้นะคะ แล้วก็ชอบเข้าบ่อยด้วยนะคะ เขาบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์เติมให้นิดนึงนะคะ เด่น 4 เด่น 4 กับ 5 นะคะ เด่น 4 กับ 5 นะ แล้วเขาก็จะพูดให้มาทั้งหมด 8 หางนะ ก็จะมี 4 5 5 5 4 4 5 4 4 3 5 3 แล้วก็ 4 2 5 2 นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับใครที่ตามเจ้านี้อยู่นะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ คุณสวหรือว่าคุณสวัยนะคะ ไม่ใช่สูงวัยนะ ให้มานะคะ ถ้าใครที่ชอบวิ่งนะคะ ให้วิ่งบน 5 นะ แล้วก็ให้วิ่งล่าง 7 นะคะ ตามนี้เห็นกันไหมเห็นกันไหม เห็นกันไหมคะ ให้เด่น 3 ตัวอยู่ที่ 5 3 7 แล้วก็ 5 2 8 นะคะ รอง 5 1 7 5 1 8 5 2 7 5 2 8 แล้วก็ 5 3 7 5 3 8 นะคะ ส่วนแนวทาง 2 ตัวบนนะคะ ก็จะมี 1 7 2 7 3 7 1 8 2 8 แล้วก็ 38 นะคะ ส่วนแนวทาง 2 ตัวล่างนะคะ เห็นกันไหมก็จะมี 7 3 8 3 2 7 แล้วก็ 28 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับแนวทางของคุณสวัยนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คู่โต๊ดบนนะคะ ให้มา 2 หางเหมือนเดิมนะคะ 73 กับ 75 นะคะ ตัวนี้นะคะระวังเป็น 78 ด้วยนะคะ เพราะว่า 3 กับ 8 นั้นตัวเดียวกัน แต่ว่า 78 นั้นดังมากเลยนะคะ อาจจะซื้อหากันไม่ได้แล้วใช่ไหมคะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขวิ่งของ คุณต้อยอินเตอร์นะคะ กลุ่มพ่อวิษณุกรรมนำโชคนะคะ ให้มาเลขวิ่งบนล่าง 2 กับ 4 นะคะ 2 กับ 4 นะสำหรับคนที่ชอบวิ่งนะคะ ให้วิ่งบนล่าง 2 กับ 4 นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดวันชัยนะคะแอดวันชัยให้มาเป็นแนวทางบนล่างนะคะ ให้มาทั้งหมด6 หางนะ ก็จะมี 72 74 75 นะคะ 78 38 แล้วก็ 37 นะคะ เน้น 2 หางอยู่ที่ 74 กับ 38 นะคะ โดยส่วนตัวนะคะ ระหว่าง 74 กับ 38 นี้ แอดชอบ 38 มากกว่านะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่เน้นให้นะคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะคะ ก็เจ้าของสูตรเขาก็เน้นให้แบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าแนวทางที่เรานำมาแบ่งปันนะคะ เรานำเสนอตามจริงนะคะ และเวลาที่เรารีวิวนะ เราก็จะเอา แนวทางที่เรานำเสนอเนี่ย มา รีวิวนะคะ ไม่ใช่ เอาแนวทางที่เราไม่เคยมาเสนอเนี่ย มาแบ่งปันหรือว่ามารีวิวนะ เรานำเสนอตามจริงนะคะ เช็คดูย้อนหลังได้เลยนะคะ โปร่งใสแน่นอนนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ หวยรัฐ VIP นะคะ เจ้านี้นะคะนานๆทีมาเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ ให้แนวทางบนมานะคะ เด่น 2 นะคะ เด่น 2 นะ แล้วก็ให้3ตัวมานะคะ 521 522 แล้วก็ 342 นะคะ แล้วก็ให้ ชุด 2 ตัวมานะคะ ตัวนี้นะคะ 21 22 แล้วก็ 42 นะคะ 22 จะมาบนอีกหรือเปล่านะคะ งวดนี้นะคะ งวดที่แล้ว 22 มาล่างใช่ไหมคะ งวดนี้จะมา 22 บนไหมนะคะ มาดูกันนะคะ แล้วก็ส่วนแนวทางล่างนะคะ หรือว่ารางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ ก็ให้มานะคะ เด่น 4 นะ เด่น 4 นะคะ ถ้าใครชอบวิ่งก็ให้วิ่ง 4 เลยนะคะ แล้วก็ จับคู่ให้มานะคะ 40 41 แล้วก็ 42 นะคะ ส่วนตัวนี้ชอบ 42 นะคะ โดยส่วนตัวแอดนะคะชอบ 42 นะ แต่ว่าแอดตาม 43 มา หลายงวดแล้วนะคะ จะมาไหมนะคะสำหรับ 43 ของแอดเนี่ยเนาะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของ เจ้านี้ให้มาเขาบอกว่าเลขท้าย 2 ตัวหรือว่าเป็นแนวทางล่างนะคะ เด่นอยู่ที่ 7 นะคะ แล้วก็ให้2ตัวมานะคะ 71 74 78 เน้นอยู่ที่ 74 กับ 78 นะคะ 78 อีกแล้วนะคะ 78 อีกแล้วนะ มาดูกันนะคะ 78 จะมาไหมนะคะ78 จะมาไหมเพราะว่าดังมากนะคะ อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะคะ เรามาปิดท้ายกันที่ แนวทางเพิ่มเติมนะคะ แนวทางเพิ่มเติมในคลิปนี้จะมี 2 ฉบับนะคะ ฉบับแรกนี้นะคะ เป็นแนวทางเพิ่มเติมของหนุ่มนาว่านะคะ เจ้านี้เราก็นำเสนอไปแล้วหลายฉบับแล้วใช่ไหมคะ สำหรับฉบับนี้นะคะ เป็นแนวทางเลขเด่นหลักหน่วยบนนะคะ เลขเด่นหลักหน่วยบนนะ สูตร1นะคะ 5 6 9 0 นะคะ แล้วก็สูตร2นะคะ 9 0 2 3 นะคะ ดูนะคะว่า ดูนะว่าชนอยู่ที่ตัวไหนบ้างนะคะ ที่เห็นคือชนอยู่ที่ 9 กับ 0 นะคะ ชนอยู่ที่ 9 กับ 0 นะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนวทางหลักหน่วยบนของหนุ่มนาว่านี้นะคะ 9 กับ 0 มีโอกาสใช่ไหมคะ เพราะว่าชนอยู่ที่ 9 กับ 0 นะ ใช่ไหมคะ ระวัง 9 กลับหัวเป็น 6 ด้วยนะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะคะ ปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่มเติมของคุณกุหลาบสีม่วงนะคะสำหรับแนวทางของเจ้านี้นะคะ เรานำเสนอที่เป็นแนวทางบนไปแล้วนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางล่างนะคะ ถ้าใครที่ชอบวิ่งนะคะ ให้วิ่งล่าง 9 นะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวล่างมานะคะ ก็จะมี 09 29 59 97 98 แล้วก็ 99 ระวัง 9 นี้กลับหัวเป็น 6 ด้วยนะคะ ระวังด้วยนะแคปหน้าจอไว้นะคะ ในคลิปนี้ไม่มีเลขดับนะคะ คลิปนี้ไม่มีเลขดับนะค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมวิดีโอของเรานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะคะ